สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสอง มาแล้วนะคะ มีน้องๆบอกว่าพี่ปอหนูยังอยากดูคลิปแบบนี้อยู่อะพี่ปอเลยจัดให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลังแรกกันเลยดีกว่า น้องบอกว่าน้องชื่อไอติมนะคะ นี่น้องไอติม เดี๋ยวเราจะมาดูว่าน้องไอติมส่งอะไรมานะคะ ไอ ดี อยู่ตรงนี้เลยจ้า เก้าหกหนึ่งหกสี่เก้าสามศูนย์เจ็ดหกเจ็ดสี่แปดหนึ่ง สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า ไอ ดี มันอยู่ตรงไหน น้องสร้างร้านหมูกระทะปะปุนะคะทุกคน อ่ะ มือใหม่หัดสร้างก็จะแนวแนวนี้หน่อยนะ เอาของมาวาง เออ น้องยังรู้นะจ๊ะว่า เฮ้ย อันนี้คือที่นอนนะ อันนี้คือที่นั่งนะ อันนี้คือโต๊ะนะ เออ น้องเขาก็ยังรู้นะว่า อะไรเป็นอะไร ก็คือก็ ก็เริ่มเก่งแล้วว่า เออ อยากให้น้องแบบว่าฝึกฝนไปอีกนะจ๊ะ นี่คือมันน้อยไปหน่อยพี่ปอไม่รู้จะเดินวนตรงไหนแล้วนะจ๊ะ สร้างมาเยอะๆเข้าใจไหมจ๊ะ ไอติมนี่ วันหลัง เอ่อ พี่ปอว่าน้องต้องสร้างเก่งแน่นอนดูดิ ขนาดแบบแค่แปดขวบไหม น่าจะแปดขวบไหม ยังสร้างได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปเลย พี่ปอขอหน่อย บ้านอาจจะเล็กหน่อย ขอหน่อยนะคะ <laughs> โอเค ไม่ได้บอกชื่อมาด้วย ไม่รู้ว่าชื่ออะไร อันนี้อนิเมะที่ชอบใช่ไหม เออ ทำไมเด็กชอบอนิเมะมาก งงเนาะ งงมากเลยจ้า มันน่ารักและซึ้งใช่ไหม มาดูบ้านของน้องกันดีกว่า หือ อยากรู้ชื่อ น้องไม่บอกด้วย คือจะบอกว่าน่ารักมาก บ้านแนวเทาๆนี่คือไม่ค่อยมีคนสร้างเท่าไหร่นะ น้อยเหมือนกันนะ แบบเทาไปเลยอะ ดูแบบ เฮ้ย สวยนะ อันนี้ชมแบบชมจากใจเลยนะ คือสวยมากอะ เออ เป็นบ้านชั้นเดียวแต่มันแบบให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นมากเลยอะ ยิ่งมี sakura ไปปอยเหมือนแบบหน้าหนาว <laughs> เอาอีกแล้วเหรอพี่ปอ ใช่ มันสวยมากจริงๆทุกคน เหมือนมันไม่มีอะไรใช่ไหม แต่มันมีอะไรอะไรอะไร คือแบบ เฮ้ย มันลงตัวมากเลยทุกคน บ้านสีเทาคือแบบ เฮ้ย ขอยืมนะ <laughs> ถ้าอยู่ในเมืองนี่คือแบบดีมากเลย ขี้เกียจเดินไกลไงคะ ขอยืมทำละครสั้นหน่อยนะคะ น้องอะไรสักน้องหนึ่งนี่แหละ เฮ้ย น่ารักอะ ตอนแรกคิดว่าจะเข้าตรงนี้ เอาเข้าไม่ได้ อยู่ตรงนี้ <laughs> น่ารักมากเลยอะ มันตะมุตะมิเหมาะกับการอยู่คนเดียวมากเลยอะทุกคน เออ ชอบอะ ชอบอะ ชอบไอเดียขอก๊อปหน่อยนะ <laughs> เอาย่อพี่ปอ พี่ปอบอกว่าก๊อปมาประมาณ ยี่สิบ กว่าหลัง โอ้ยโอ้ยไม่ใช่ เป็นร้อยหลังแล้ว แต่ยังไม่เคยทำเลย เออ นั่นน่ะดี ขี้เกียจมาก เฮ้ย น่ารักก็ชอบอะทุกคน ใครอยาก เอ่อ มาเยี่ยมชมของน้องเขาก็เขามี ไอ ดี อยู่แล้วนะจ๊ะ ตะกี้ เข้าใจไหมคะ นะจ๊ะ จะบอกให้ เออ ดูดิ เห็นไหมอะ สวยนะทุกคน เฮ้ย อยากได้อีกแล้ว ขอขอขอหยอกหยอกหยอก อ่ะคามิใช่ไหมผมขอได้ไหมครับสร้างเองครับ ไปได้ไหมขอหลายรอบแล้วไม่สวยไม่เป็นไรแต่พี่ปอไปดูก็ดีแล้วไปหน่อยนะครับอืมเข้าใจดูไอดีน้องเขานะคือจริงๆแล้วบ้านหลังเนี้ยที่พี่ปอไม่ค่อยได้มาเพราะว่า มันมาเยอะมากน้องส่งมาบ้านแบบนี้คือเยอะมาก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 เข้าใจป่ะพี่ปอก็เลยแบบว่า อยากได้ความหลากหลายเข้าใจไหมแต่ก็เข้าใจคนที่เออยังสร้างโครงสร้างไม่เป็นนะแล้วอยากจะแบบว่าเอ้ยตกแต่งลองหัดตกแต่งไปก่อนเอาของมาวางได้นี่ถือว่าเก่งแล้วนะห่วงยางมันอยู่ตรงไหน <laughs> นั่นน่ะดิ เออมันก็คือเก่งแล้วนะทุกคนพี่ปอมาแล้วนะจ๊ะเนี่ยโต๊ะเก้าอี้ส้ม เออมันอยู่ตรงไหนอะทุกคนใช่ไหมคือมันภาษาอังกฤษทุกอย่างมันล้วนๆเลยเกมเนี้ยใช่ไหมก็ฝึกภาษาอังกฤษกันไปนะคะทุกคนเห็นไหมนี่บ้านนี้คือจะเน้นเสือมากฮะนั่งตรงนี้พอนั่งเสือด้วย เฮ้ย มันมีผีหรือเปล่าทุกคนดูห่วงยางมันกระดึบกระดึบได้อะทุกคนหุยเริ่มหลอนแล้วบ้านหลังนี้เริ่มหลอนแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเอ่อเรียกหมอปลามาก่อนนะคะทุกคนน่ากลัวมากต้องทุบทิ้งนะบ้านหลังเนี้ย <laughs> โอ้โหไม่ใช่แล้วพี่ปอเออ เฮ้ยนี่อะไรโหยแสดงว่าต้องแบบ ชอบดนตรีใช่ไหมเล่นดนตรีอะไรเป็นบ้าง เขาชื่อนี้จริงๆหรอคามิอะไรเนี่ยใช่ไหม ชื่อนี้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าชื่อเล่นทำไมไม่อยากพิมพ์ชื่อเล่นกันมาถามจริง อยากเรียกไง เออบ้านนี้ของน้อง น้องอะไรไม่รู้เลยเออไม่รู้เลยว่าน้องอะไรไงเออนี่เอ้ยน่ารักนะแอบทำมีแบบว่าอุ้มเท้าแมวด้วยเงี้ยว โอ้โหแบบเป็นเด็กขยันเรียนนอกจากเล่นกีฬาเก่งยังเรียนเก่งอีกนะจ๊ะเนี่ยคือแบบว่าบ้านมันจะบ่งบอกความคิดเราใช่ป่ะใช่ไหม บอกว่าเฮ้ยพี่ปอหนูเรียนไม่เก่งเลยอ้าวจริงเหรออันนี้ไม่รู้นะอันนี้มันโนเองโอ้โห นอกจากเรียนเก่งแถมยังกินเหล้าเก่งด้วยทุกคน อนาคตของชาติจริงหรือเปล่าไม่รู้มั่วเอา <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่สร้างมาแล้วมีอะไรเซอร์ไพรส์รู้ป่ะทุกคนอ่ะดูบ้านหลังนี้ไว้นะของน้องเขานะเออแล้วพี่ปอก็ เอ่อมาเที่ยวบ้านอีกคนนึงซึ่งไอดีติดกันเป๊ะๆเลยก็คือบ้านของน้องคนนี้นะคะพี่ปอไปบ้านคนลาวหนูหน่อยหนูเองน้องมิกคนลาวเองอ่ะน้องมิกคนลาวเองและดูที่เขาส่งมานะทุกคนคือสองคนนี้เขาเป็นเนื้อคู่กันแน่เลยทุกคนเขาแบบ อารมณ์แบบว่า เหมือนกันเลยทุกคนไอดีติดกันเลยทุกคนโอ้โหแบบ ฟ้าสร้างแล้วร้องเพลงก่อนฟ้าสร้างให้เรามาเจอกันโอ้โหพี่ปอ <laughs> เช้าเช้ายังไม่ได้กินข้าวหนูยังจะอ้วกอยู่นะพี่ปอ เสียงมันได้เท่านี้จ้าทุกคนอ่ะมีห่วงยางเหมือนกันอีกโอ้โหมีเปียโนเหมือนกันด้วยทุกคนเนื้อคู่ โอ้มีโต๊ะนักเรียนเหมือนกันด้วยลอกกันมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ <laughs> น่ารัก เออ โอ้โห แต่ห้องครัวขอบอกไม่ได้นะจ๊ะหรูหราไฮโซโบแดงหนูเห็นไหมมีอะไร มีตู้เย็นสองอันไม่รวยทำไม่ได้นะจ๊ะทุกคนนะบ้านนี้อาจจะมีลูกหนึ่งนะ อืม ไม่เข้าห้องน้ำนะ เพราะไม่อยากเสียมารยาทช่วงนี้ เอ่อเขางดเข้าห้องน้ำบ้านคนอื่นนะจ๊ะ เป็นโควิดจ้ะ ใช่เขากลัวแพร่เชื้อไปร้านอาหารตอนนี้ทุกคน เขาก็จะงดบริการห้องน้ำนะจ๊ะทุกคนนี่ ต้องอั้นๆไว้ก่อนนะฮีแหมมันมีอะไรอะไรอะไรโอ้โหเฮ้ยมันเหมือนกันเลยทุกคน <laughs> จริงๆออกคล้ายๆกันเอ้ยแต่อันนี้สวยนะนี่มีความเล่นสีด้วยทุกคน เออเล่นสีเล่นสันฮะพี่ปอ ตู้หนังสือมันสีเหลืองอยู่แล้วอือหือนั่นแหละ บ้านนี้ก็อยู่กันหลายคนเหมือนกันนะเนี่ยสามที่นอนแล้วอะสี่ที่นอนอาจจะเป็นพ่อแม่ลูกลูกแฝดอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะใช่ไหม ใจตรงกันได้ไงเนี่ยหลายคนมากเลยนะที่ใจตรงกันตรงกันนะเออไปแล้วจ้านี่อันนี้ชื่อน้องอะไรน้องนิกคนที่แล้วชื่ออะไร คามิ ไม่รู้เดาเอา ไปเราไปดูหลังต่อไปกันดีกว่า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 พี่ปอคะไปเที่ยวบ้านหนูหน่อยนะคะอายุแปดขวบค่ะโอเคเดี๋ยวไปนะจ๊ะแต่พี่เดาว่าน้องส่งมาเพราะว่าบ้านสวยแน่นอนเออจริงๆเดี๋ยวไปดูอ่ะตัดสินเอาไปดูแต่ก็ขอบคุณนะที่ส่งมาเพราะว่ามันสวยมากทุกคน คืออลังการมากอะทุกคนโอ้ยสร้างได้แบบ โอ้โหเจ้าของนี่คือแบบ ใช้สมองอะไรคิดเนี่ยคะคือคือชอบนะเข้ามาปุ๊บชอบเพราะอะไรรู้ป่ะคือบ้านนะของมันไม่รกเกินไปมันสามารถมีที่ให้เราเดินอะไรได้อะทุกคนบางหลังคือสวยเวอร์แต่เดินหืมคือรกไปหมดอะของอะของในบ้านคือแบบรกลุงลังไปหมดอะทุกคนมันจัดเต็มเกินอันนี้แบบคือแบบ เฮ้ยมันดีอะมันสบายตาเดียวเห็นป่ะมันดูโล่งๆมันยังมีที่เดินอะเข้าใจไหมเออมันไม่เบียดกันเกินไปอะเอ้ยสวยนะทุกคนดูดิ โฮ้ย พอเห็นบ้านแบบนี้แล้วรู้สึกอะไรรู้ป่ะ อยากสร้างเลยทุกคนแต่ ความขี้เกียจมันครอบงำทุกคน <laughs> แต่สักวันหนึ่งต้องสร้างแน่นอนเฮ้ยมันสวยมากเลยแล้วเป็นสีเขียวอะทุกคนสีเขียวสะกดใจมากเลยทุกคนสีเขียวคือสีแห่งความสวยงามงามเหลือเกิน <laughs> ไม่รู้ว่าชอบอะ <laughs> ชอบนะอะจริงๆชอบสีอะไรใจคือชอบสีชมพูนะ เขียวนี่ก็คือแบบมีอยู่ช่วงหนึ่งชอบมากอะเออไม่รู้เป็นไรก็ชอบอยู่นะเนี่ยเขียวแบบ แล้วเขาทำดีมากอะไรเนี่ยโอ้ยมีสามชั้นเหรอไฮโซ ก็เก๋ อุ้ยดีมากดูดิเห็นปะบ้านมันไม่รกบ้านมันสะอาดอะ โหมันแบบดีมากอะไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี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 จริงๆเลยเอาไปสร้างกันดูนะจ๊ะทุกคนใครสร้างได้แบบนี้ บอกด้วย จะไปดู พี่ปอหนูก็พิมพ์มาเยอะแยะพี่ปอไม่เคยไปก็ไม่รู้ดิว่าของใครสวยไงมันแบบ อันนี้ก็คือแบบสุ่มมานะคะทุกคนสุ่มแบบ เออก็จิ้มจิ้มมาทุกคนพี่ปอไม่รู้นะว่าของใครสวยหรือไม่สวยหรือของใครยังไงนะคะทุกคนดูดิ โคตรสวยอะทุกคน มันคือบ้านคนได้เลยอะทุกคน เอาไปสร้างบ้านได้เลยอะทุกคน โหดีมากอะทุกคน <laughs> พี่ปอหนูนับทุกคนของพี่ปอได้ประมาณร้อยแปดแล้วเออก็ทุกคนไงมันมีเกินหนึ่งมันก็คือทุกคนนะทุกคนโอ้ยสวยมากอ่ะ อยากได้บ้านหลังนี้แอปออฟแอปแอปแอปอาร์ขอ <laughs> ไม่รู้ของใคร ไป เราไปดูหลังต่อไปดีกว่ามาสวนหนูหน่อยนะคะหนูชื่อออมสินอันนี้ดีมากเลยทุกคนบอกอายุด้วยแล้วก็บอกชื่อตัวเองด้วยจะได้เรียกถูกนะจ๊ะน้องออมสินนะทำน้อยไปหน่อยนะพี่ปอดูแล้วอันเนี้ย ขึ้นให้มันเยอะกว่านี้ได้ไหมแต่น้องคือตั้งใจมากนะเพราะว่าแตงโมอยู่ตรงไหนใครจะไปรู้เดี๋ยวคือหาทางเข้าอยู่ <laughs> เอ้ยมีคงมีควันไอ้ที่ทำสวนนะเขาจะมีอะไรน้ำไอไอลงมาเคยเห็นปะมันจะเย็นมากเลยทุกคนอันนี้สวนแตงโม สวนดอกไม้มีอะไรเปล่า อ๋อพอทำสวนเสร็จแล้วก็เอามาขายไอเดียเลิศมากทุกคนแต่อยากเห็นต้นแอปเปิลอะ มีแตงโมนะตะกี้เห็นสวนแต่แตงโมอยู่ไหน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไปแล้วสมองพี่ปอไปแล้ว ไอ้นั่นอยู่ไหน แอปเปิล ต้นแอปเปิลอยู่ไหน เออลืมหรือเปล่า เออน่ารักอะ ไอเดียดีนะ แต่ต้องเพิ่มต้นแอปเปิลตรงนี้หน่อยเลิศมากขอบอก จริงไม่ชัวร์เอ้ยไม่ใช่ไม่ชัวร์ชัวร์ไปหลังต่อไปไปดูกันดีกว่าทุกคน ชื่อน้องเมย์นะจ๊ะถ้าใครดูไม่ครบทุกหลังนี่คือจะแบบว่าเสียใจมากน้องเมย์อายุสิบเอ็ดขวบ คือจะบอกว่า ชอบเพราะไปดูมาแล้วคือชอบอันนี้ชอบมากมาไปดูกัน คือแบบไอเดียดีมากมันเหมือนไม่มีอะไรไม่มีอะไรทุกคนแต่มันมีอะไรอะไรอะไรเข้าใจป่ะแล้วตรงเนี้ยคือคิดได้ยังไงว่าต้องสร้างตรงเนี้ย ใช่ไหมคิดอะไรอยู่ คือแบบมันลงตัวมากเลยทุกคนตอนแรกคิดว่าร้าน เค เอฟ ซี นะไม่ใช่นะแต่คือมันน่ารักมากทุกคนดูดิ มีเสาสองอันโอบอ้อมกันเอาไว้บ้านแข็งแกร่ง นั่นอะไรแต่ฉันยังไม่เข้า ยังไม่เข้าต้องไปดูตรงอื่นก่อนคือคิดได้ไงทุกคนพี่ปอก็ยังคิดไม่ได้จะต้องสร้างแบบเนี้ย ไอเดียนี่คือแบบดีมากอะชอบอะจริงๆนะ ออฟแอปอุบอิบทำอะไรพี่ปออิบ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  <laughs> อะไรอะพี่ปอไม่เข้าใจขอนะ <laughs> สั้นๆขอนะเผื่อแบบว่าต้องการละครสั้นสักเรื่อง <laughs> เฮ้ยสร้างดีอะชอบอะ คือมันโล่งมันโปร่งสบายดูแล้วสบายหูสบายตาไม่รกรุงรังเฮ้ยชอบอะไอ อี พี นี้คือแบบเอ้ยสวยหลายหลังเลยนะคะทุกคนดีมากทุกคนทำดีมาก ดูดิ มันดีแค่ไหนถามใจเธอดู โอ้โห ถามใจก็ไม่ตอบเพราะว่าหัวใจไม่มีเสียง อ้าว จริงเหรอพี่ปอ ตุบตับ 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 อย่างเงี้ย มี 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 โอ้ย แต่มันพูดไม่ได้ไงคะทุกคน โอ้ย สวยอะทุกคน เลิศมากเลยอะทุกคน ขอนะ <laughs> น้องเมย์ใช่ไหม ใช่ ชอบ <laughs> ลองไปเข้าไปดูของน้องเขานะ ใครจะไปต่อเติมของน้องเขาก็ได้ เขาคงอนุญาตแหละ เพราะเขาให้มาทั้งขนาดนี้แล้ว เขาให้มาทั้งหลังขนาดนี้แล้ว เออ ชอบอะ โอเค ไปก่อนนะคะทุกคน ใครไม่ดูคลิปนี้คือพลาดมากหลังสุดท้าย หลังไหนก็สวยหมดเลยไปดูกันนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์รัวๆเลยนะ จะได้ทำอีกเข้าใจไหม ไปแล้ว